RTM เนี่ยมันเป็นเทคนิคในการทำกำไรที่ checklist ไม่ครบแต่ก็เทรดได้ แบ่งเอากำไรมากดเทรดเอา แม้แต่ checklist ไม่ครบก็ช่างเข้าใจปะแต่ Advanced RTM บวกกับ Harmonic ค่ะ นี่มันโคตรเทพเลย เพราะว่าหนึ่งคือเราจะใช้เครื่องมืออย่างมีประสิทธิภาพได้ ถ้าเรารู้จักทฤษฎีของเขาในทุกแง่ทุกมุม แล้วก็ Advanced Harmonic ก็คือเทคนิคในการทำกำไรที่ต้องนำทางด้วย RTM Advanced Harmonic นะคะ ก็คือสามารถที่จะเพิ่มจุดทำกำไรมากขึ้นแบบมีเหตุผล เพราะการเดินทางของกราฟเห็นไหมคะว่าเขาเป็น up trend แต่เขาไม่ได้ขึ้นเป็นเส้นตรง เขาขึ้นย่อ ขึ้นย่อ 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 ขึ้น และในขึ้นย่อเนี่ย drop เข้าไปในอีก time frame หนึ่งก็มีพฤติกรรมเดียวกันเลย เนี่ยค่ะทำไมเหตุผลเราถึงต้องมีความรู้อ่ะ เพราะ Advanced Harmonic แล้วก็ Advanced RTM นะคะ คือเทคนิคที่จะเพิ่มโอกาส คือสามารถหากรอบทำกำไรมากขึ้นอ่ะ คือเขาจะใช้คู่กับฟิโบนัชชีนะคะ เป็นเครื่องมือหรือพูดง่ายๆคือเขาเรียกว่าเข็มทิศละกันว่าราคามันจะไปที่ไหน มันมหัศจรรย์แบบนั้นแหละ เพราะว่ามันคือเครื่องมือด้วยหลักคณิตศาสตร์